หอยคางจ้ะหอยคาง หอยคางหน่วยใหญ่ๆอาภาซื้อมาทัน10 โลเอาไปแบ่งให้เขาเจ้า7นางแล้วมาทิมไว้นี่3ลวกแล้วแล้วแกะแล้วเอาไป20หน่วยพะนะกับกินอยู่4-5หน่วยละพี่น้องค่ะ3 โลกินกับข้าวเจ้าแซ่บแซ่บ นางเฮ็ดขนมปังมาให้หลาน นุ่มๆบักลาปาดไปแล้วปาดแล้วแล่นหนีแล้ว มักหลายค่ะน้าพาเฮ็ดมาให้กิน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้านี่คือปลาที่เราตกมาเราก็จะไม่เฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ให้คนน้อยกินแล้วก็แบ่ง เพื่อนแบ่งฝูงกินนะคะนะ ปลาที่เราตกมา คุณนายว่าให้เอาหัวออกว่ามันขมแต่ยายตาผัดมักกินหัว เดี๋ยวสิล่างอีกเทียหนึ่งค่ะ เพราะว่า เขาสิตากนะคะนะตาก แห้ง ตากแห้งไว้ทอดกินจ้า คันโพดลงเฟซก็มีแต่คนอยากน้ำดอก <laughs> โลแน่2 โลแน่พะนะโอ้ยช่วงนี้มันตกบ่คันได้หลายพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้เยอะ มีแต่แบ่งกลุ่มเดียวกันกินนี่แก ยังบ่คันพออยู่จ้า อันนี้เป็นตัวผู้เด้อค่ะเด้อตัวผู้จะเป็นไตปลาจะเป็นมันแบบนี้ เฮ็ดอันน่ะอีหยังกันล่ะเฮ็ดไตปลาก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะเป็นปลาซาบะ ถ้าเป็นปลาซาบะเราก็จะเก็บไปทำไตปลากินเองจ้ะ ปลาตัวนี้ คุณไข่ เราเจอไข่แล้วก็จะ ทำความสะอาดมือนิดนึง น้องปลามากินไข่ปลาตัวนี้ค่ะ เก็บไว้จ้ะ ตกปลากะสิ คันวันธรรมดากะสิลอยไปแน่ พ่อใหญ่เฮ็ดงานกลางคืนค่ะ แล้วตื่นขึ้นแล้วก็ คันเราอยากไปก็พากันไปคราวเดียวค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียมีไข่นะคะ ไข่จ้ะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปได้โดนแน่ค่ะ เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปได้โดนแน่ วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินจ้า นี่แหละจ้ะ แล่ปลาตากแห้งก็มีซ้ำนี่ละพี่น้องค่ะ คือกันเนาะ ทำเหมือนกันหมดจ้ะ
แต่ยาดอกค่อยนี่ได้ดัน โอ้ย อันคุณดานเจ้า
ล้างปลาจ้า หั่นแล้วแล้วก็ล้างนะคะ เพราะว่าท้องอยาก กะสิขมแน่เนาะค่ะเนาะ คนน้อยสิบ่กิน
เขาเจ้าเป็นผู้ใด เจ้ามันเป็นครอบครัว เคยหลานข้อย
เพราะว่าท้องสิ แล้วก็น้ำคือเป็นอุ่นๆ ท้องจะขมๆนิดนึงนะคะ ถ้าเฮาบ่ล้างเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ล้างมันสิขมค่ะ แล้วก็หัวปลาตัวนี้สิออกรสขมนิดหน่อย เฮาก็ต้องล้างให้มันสะอาด คนน้อยมักกินกับข้าวเหนียวค่ะ มักแต่น้อย เลี้ยงปลาแดดเดียว ปลาแห้งนี่นางมักแต่น้อย เป็นเนื้อหมู เนื้อแดดเดียว อิหยังกะซ่างแห้งๆ คันแฉะๆ ก็บ่อยากกินปานใด ก็เลยต้องเฮ็ดให้กินปลาเยอะๆ เด็กจะได้ฉลาด ปั้นเนื้อไว้ทะลาบนำค่ะ ปั้นเอาแต่เนื้อไว้ทะลาบ ไว้ทะก้อย ไว้ทะลาบ ประหยัดไปในตัว เฮาหากินได้ เฮาก็บ่ได้ซื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็บ่ค่อยมีคนตกขายค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าก็ตกกินเพราะเขาเจ้า สิมีคนเวียดนามแน่ที่เขาเจ้าตกได้หลาย เขาเจ้าก็แบ่งขาย แต่เฮาก็บ่ได้ฮู้จักเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วจ้า ใส่พริกไทยค่ะ ใส่รสดี ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย เว้าดังบ่ได้ น้องปลาเรียนหนังสือค่ะ โอ้ตาย ฟงใส่ขุมตาตะของนี่แหละ เห็นว่าน้ำซ้ำนี่ น้ำคลุกแค่นี้พอนะคะ ปลาประมาณโลกว่าแน่เนาะค่ะ สิเฮ็ดน้ำแบบนี้แล้วก็คลุกมันจั่งทั่วถึงจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เสร็จแล้วจ้า เราก็สิมาเรียงไว้เลยค่ะ เรียงไว้เลยนะคะ หมักไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ วิธีหมักปลาเด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดปลาแดดเดียวแบบไหน ที่ปลาสิบ่อืดบ่สูแบบบ่พงเนาะค่ะเนาะ หมักปลาเสร็จเอาเข้าตู้เย็น 1 คืน เป็นปลาสลิดปลาหยังกะซ่าง เนื้อสิบ่สุ เนื้อสิบ่ ภาษาไทยว่าจั่งใด๋ เนื้อมันจะไม่ โอ้ย คิดบ่ออกพี่น้องเอ้ย เนื้อมันสิบ่น่ะ คือจั่งอันเหม็นๆ นี่แหมพี่น้องค่ะ เนื้อมันสิบ่อืดบ่หยังค่ะ หมักเสร็จเอาเข้าตู้เย็น 1 คืน แล้วเอาออกมาตากแดดเดียว แซ่บมาก เป็นปลาสลิดปลาสิเด้อค่ะเด้อ ตากแดดเดียวแซ่บมาก หมักเสร็จใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ ให้เขาได้น้ำปรุงแบบเต็มที่จ้า แล้วก็ถุงห่อเลยนะคะถุงห่อแล้วก็เข้าตู้เย็นเลยจ้ะแล้วก็จะซับน้ำนะคะ เราทำสะอาดเราก็กินง่ายปลอดภัยจ้ะพี่น้องจ๋า ให้เมี้ยนของเล่นยังไงจังวางสั้นพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งเนี่ย
โอ้
ฝุ่นของเล่นนาง เอารถเฮ็ดเป็นเด้อ บอกว่าให้เมี้ยนของเล่นนะลูกแม่สิดูดฝุ่นว่าซั่นเบิ่งฝุ่นเทิงรถเทิงพัดลม อันนี้เป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนี่หนีจากกันบ่ได้
เอเอ
เอาออกไปก็แล่นเข้ามาคือเก่าเขาแกล้งปานใดก็ยอมให้เขาแกล้ง เพราะว่าอยากอยู่นำเขา Så må sige tak der. Har du tak der der?
Se.
พุ่นน่ะเออเก่งมากมากลูก เดี๋ยวแม่พาไปตกปลา Vi skal fiske ikke? Når du dygtig. แย่ทำความสะอาดซอยกันแล้วจังไปตกปลานะลูกนะ
Der.
แย่พัดลม พัดลม อันนี้ไม่ยังแว่ดิเด้อ สิ
Det er en barbien.
นอปานปีนฮัลละแว่ดิซอเด้อ Hvad er det? แว่ดิฮะสิสิสิมัวฟิง
Se Carlos.
โอ้ย มีรถไถพร้อม รถเกตพร้อม รถจก
Carlos.
เนี่ยรถจกพร้อมแว่ดิเดมดา
Carlos.
Hvad er det?
Carlos.
สิ
Carlos. Hvad er det?
Hvem er det?
Hvad er det?
Det
Coco.
Det er Coco.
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 แมวขี้ดื้อ จอตินขี้ดื้อ
Justin Kido.
อย่าจอตินขี้ดื้อ เอา bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย
Bye bye.
Bye bye โคโค่ bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับโคโค่เบิ้งโลดความอยากเล่นน้ำเขา เขาวางไว้ใช่ก็อยู่สวัสดีครับโคโค่สวัสดีครับ โคโค่สวัสดีเขาว่าเออสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
จูจู
พวน <laughs> สังเกตหน่วยตาโคโค่ว่ายินดีทำไม